สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาภาษาไทยมิตรบุปผานะลูกนะวันนี้เราเข้าสู่เนื้อหาสาระในหลักภาษาไทยนั่นก็คือ คำไทยแท้และคำยืมภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ก่อนที่เด็กๆจะรู้ว่าเรายืมภาษาอะไรมาใช้บ้างเด็กๆต้องแม่นภาษาตัวเองก่อน ต้องรู้จักภาษาตัวเองเป็นอย่างดีก่อนนั่นก็คือคำไทยแท้ของเรานั่นเอง คำไทยแท้เป็นอย่างไรลูกมีข้อสังเกตที่หนึ่งคือ คำไทยแท้ไม่มีตัวการัน เน้นย้ำว่าไม่มีตัวการันนะคะ ยกเว้น นะยกเว้นคำเหล่านี้ค่ะ คำที่อยู่บนหน้าจอนี่พี พีม้าเยียคำเหล่านี้มีตัวการันนะคะเพื่ออะไร เพื่อให้รู้ความหมายถ้าเขียนเยียเฉยๆไม่มีหรอกการันความหมายก็ยิ่ง อีกอย่างหนึ่งหรือความหมายเยอะแต่ถ้าเรามีการันกำกับไว้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อเยียตัวนี้มันแปลว่าอะไรมีความหมายเดียวใช่ไหมคะนี่คือข้อ ตัวการันที่ถูกยกเว้นไว้ในคำไทยแท้แต่โดยทั่วไปแล้วไทยแท้จะไม่มีตัวการันนะลูกนะ หลักการต่อไปหลักการค่ะข้อสังเกตที่2ค่ะลูก คำไทยแท้นั้น จะสะกด ตรงตามมาตรา นะคะตรงตามมาตราในมาตราตัวสะกดของไทยเนี่ยมีอยู่8มาตรารวมแม่กอกาเป็น9นะคะใน8มาตราเนี่ยตรงมาตราอยู่4มาตราแล้วก็ไม่ตรงมาตราอยู่4มาตรา นะคะตรงมาตราหมายความว่าอย่างไรก็สะกดตรงกับมาตรามาตราแม่กกสะกดกอไก่ก็สะกดกอไก่ตรงตัวนะคะมีคือใช้กอไก่บอใบไม้ดอเด็กนอหนูมอม้ายอยักษ์วอแหวนงองูเป็นตัวสะกดตรงตัวนะคะยกเว้นอรชรค่ะเด็กๆดูอรชรเป็นคำไทยแท้ที่มันมีการแผงค่ะ มันมีการแผงมาจากคำว่าออนชอนออนชอนออนชอนนะคะพอเราพูดติดปากพูดติดปากเรื่อยๆออนชอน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 ก็กลายเป็นอรชรนั่นเองนะคะนี่ก็คือ หลักการสังเกตข้อที่2ข้อต่อไปค่ะเป็นข้อยกเว้นคำไทยแท้บางคำมันมีหลายพยางค์นะลูกมันมีสาเหตุจาก1การกลมกลืนเสียงได้แก่การผสานเสียงของท้ายคำหน้ากับคำหลังเช่น คำว่าอย่างไร นะกลมกลืนเป็นยังไง พูดง่ายๆคือมันสั้นลงกระชับลง อย่างนี้เป็นอย่างนี้ อย่างนั้นเป็นอย่างนั้น ทีเดียวเป็นเทียว อย่างนี้นะคะ เป็นการ กลมกลืนเสียงนะคะ ต่อไปข้อยกเว้น ข้อต่อไปเขาบอกภาษาไทยเนี่ย มันกร่อนมีการกร่อนกร่อนกร่อนเสียงนะจ๊ะเธอจ๋า ก่อนอย่างไรก็คือคำที่มันมีสองพยางค์เนี่ยลูกนะคะ ที่เดิมเนี่ยมันเกิดจากคำพยางค์เดียวสองคำมาเรียง ภายหลังเราพูดเร็วขึ้นนะคะ เสียง คำแรกก็จะก่อนลงก่อนลงหมายถึงสั้นลงถูกตัด นะจากเดิมๆยาวๆก็ถูกก่อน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 มา จากหินก้อนใหญ่ๆใช่ไหมน้ำหยดทุกวันทุกวันก็ถูกกัดกร่อนเป็นเล็กๆเล็กๆนะเหมือนกันคำในภาษาไทยก็มีแบบนั้นเช่น ตะปู แม่แม่หยิบตะปูให้หน่อยนะคะพอเราพูดเร็วขึ้นเร็วขึ้น มีทักษะเพิ่มมากขึ้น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 ถูกใช้ก็กลายเป็นตะปู ตะวันดูตะวันสิก็กลายเป็นตะวันไหมคะคำมันถูกกร่อนเสียงให้สั้นลงกระชับลงนะคะ ต่อไปลูกข้อยกเว้นที่3ภาษาไทย แทรกเสียงได้ กลืนเสียงกร่อนเสียงแทรกเสียง มีการสันนิษฐานว่าเดิมเนี่ยนะลูกนะคำพยางค์เดียวเรียงกันสองคำเนี่ย ต่อมาเรามีการแทรกเสียงสระอะเข้าไปตรงกลาง เช่นเมื่อก่อนใช้ลูกเดือก สมัยก่อนคำพยางค์เดียวก็คือลูกพยางค์เดียว อยู่เรียงกันสองคำลูกหนึ่งเดือกหนึ่งใช่ไหมคะเรียงติดกันเป็นลูกเดือก ต่อมาเขาก็มีการแทรกเสียงอะเข้าไปตรงกลาง จากลูกเดือกก็กลายเป็นลูกกระเดือกแม้เสียงอะกระเสียงอะ จากนกจิบก็กลายเป็นนกกระจิบ ลูกท้อนก็กลายเป็นลูกกระท้อนแบบนี้ใส่เสียงอะเข้าไปตรงกลางคำนะคะ เราเรียกว่าการแทรกเสียงนั่นเอง ต่อไปลูกเทคนิคเนี่ยจำไม่ได้ก็ต้องมีเทคนิคแหละ เขาบอกว่าถ้าคำนั้นมีมากกว่าหนึ่งพยางค์ ให้ดูว่า เข้าหลักการข้อนี้หรือไม่ถ้าใช่แสดงว่ามันเป็นคำไทยนั่นก็คือมีคำว่ากระหรือประ เป็นพยางค์แรก นะคะเมื่อเราตัดกระกับประออกความหมายเหมือนเดิมแสดงว่ามันเป็นคำไทยแต่ถ้าความหมายไม่ใช่เหมือนเดิมแสดงว่า no ไม่ใช่ไทยแน่ๆเช่นเขาบอกว่าคำว่ากระโดดเด็กๆลองตัดคำว่ากระทิ้ง ปึ๊บ เหลือคำว่าโดดตัวเดียว ความหมายเหมือนเดิมไหมลูก ก็เหมือนเดิมหมายถึงการ กระเด้งตัวไปข้างหน้ากระเด้งกระโดดตัวไปข้างหน้านะการ ปฏิกิริยาการไปข้างหน้านะคะแบบกระโดดก็แปลว่ามีความหมายเหมือนเดิมแสดงว่าเป็นคำไทย ลองมาดูกระบือกระบือเนี่ยถูกตัดกระออกไปปุ๊บเหลือบือตัวเดียวบือตัวเดียวหมายความว่ากระบือแปลว่าควายใช่ไหมลูกถ้าบือตัวเดียวแปลว่าควายไหมไม่ใช่แสดงว่าความหมายไม่เหมือนเดิมแสดงว่ามันไม่ใช่คำไทยนั่นเองนะคะนี่คือเทคนิคที่1เมื่อตัดกระกระปะแล้วความหมายเปลี่ยนไม่ใช่แต่ถ้าความหมายเดิมใช่ 2คำพยางค์แรกมักผสมด้วยสระอะซึ่งเกิดจากการกร่อนเสียงให้สั้นลง นะคะเสียงแรกของคำเป็นเสียงอะ ตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่เสียงอะแต่มันมีการกร่อนเสียงให้สั้นลงเช่นคำว่าหมากม่วงเด็กๆเจอคำว่าหมากม่วงในไหนลูกจำได้ไหม หมากม่วงหมากพร้าวหมากพลูเนี่ยนะหมากม่วงมาจาก ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนั่นเองหมากม่วง ซึ่งมันก็ถูกกร่อนเสียงมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามนะลูกถูกเรียกถูกใช้ถูกใช้ถูกกร่อนกร่อนกร่อนกลายมาเป็นคำว่ามะม่วงมีเสียงอะข้างหน้าแต่เสียงอะนั้นมีการกร่อนเสียงมาจากเสียงที่มัน หยาบนะคะสาวไพ่ก็กลายเป็นสะไพ่สายดือก็กลายเป็นสะดือกร่อนเสียงให้สั้นลงนั่นเองนะลูกนะเป็นคำไทยแท้ ต่อไปข้อสังเกตที่4ค่ะเด็กๆเขาบอกว่าไทยแท้มักจะไม่ปรากฏพยัญชนะเหล่านี้มีตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ตัวนี้ ถ้าเป็นคำไทยแท้จะไม่มีแต่มันมีคำยกเว้นอยู่ตรงนี้ลูก นะคะคำยกเว้นอยู่ตรงนี้ คำเหล่านี้เป็นคำยกเว้นว่ามันเป็นไทยแท้นะแต่ถ้าไม่ใช่คำเหล่านี้ไม่ใช่คำนี้เป็นสระคอระฆังแต่ไม่ใช่คำว่าค่าไม่ได้คำว่าเคี่ยนไม่คำว่าคอไม่คำเราคังไม่ใช่ ตะเข้เนี่ยไม่ใช่ไทย มันมีแค่5คำนี้ที่ใช้คอระฆังแล้วเป็นคำไทยแท้เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องจำพยัญชนะซึ่งพยัญชนะเด็กๆเหล่านี้เด็กๆจำง่ายมากหางยาวหัวแตกหัวเยอะไม่มีหัวทั้งหลายเหล่านี้นะคะหน้าตาแปลกๆเหล่านี้ นะคะไม่ใช่ไทยแท้นะคะซึ่งส่วนมาก เหล่านี้นะลูกจะเป็นบาลีสันสกฤตนะคะ ต่อไปลูกคำไทยที่ออกเสียงไอจะไม่ใช้รูป แบบนี้ไอยอยักษ์ แม่นอากาศยอยักษ์ไอใช่ไหมหรือสระไอไม้มลายแล้วยอยักษ์ไม่ใช้ไม่ใช้แต่คำไทยจะผสมสระไอมี20ม้วนเท่านั้น นะเด็กๆต้องจำท่องอันนี้ให้ได้ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บาใบถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เราท่องอย่าละเรียง 20 ม้วนจำจงดี 20 ม้วนนี้เด็กๆจำให้ได้ว่า 20 ม้วนนี้เป็นไทยแท้ ถ้านอกเหนือจาก 20 ม้วนนี้แสดงว่าไม่ใช่ไทยนะลูก ต่อไปคำยืมแรกเลยจากภาษาต่างประเทศที่เราเข้ายืมเข้ามามีอิทธิพลกับเรามากนั่นก็คือภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษมีหลักการอย่างไรหนึ่งเลย มันเป็นคำทับศัพท์ คำทับศัพท์หมายความว่าการเขียนคำในภาษาอื่นมาเป็นภาษาไทยด้วยตัวอักษรและตามอักขระอักษร วิธีของภาษาไทยเนี่ยลูก การใช้คำทับศัพท์ควรใช้ในกรณีที่มันไม่มีคำไทยหรือบาลีสันสกฤตบัญญัติไว้ เช่น การใช้ลักษณะเช่นคำว่าสูตรอย่างเงี้ยค่ะลูก สูตร H U I T สูตร มันไม่มีคำไทยใช้เสื้อสูทคำไทยเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีศัพท์บัญญัติไว้ เขาก็ทับศัพท์เลยอ๋อคือสูท นะคะแท็กซี่ T A X I แท็กซี่ ภาษาไทย เอ้ย แท็กซี่ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ ไม่มี บาลีสันสกฤตก็ไม่มี โอเค งั้นใช้ทับศัพท์ไปเลยว่าแท็กซี่นะคะจะใช้ในกรณีที่มันไม่มีคำไทย หรือบาลีสันสกฤตบัญญัติไว้เท่านั้นนะคะ ศัพท์บัญญัติคืออะไร ศัพท์บัญญัติก็คือ คำที่เราบัญญัติขึ้นใหม่ในภาษาไทยโดยราชบัณฑิตยสถานเป็นผู้รับรอง นะคะ รองรับศัพท์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นตามเทคโนโลยีและความก้าวหน้าของโลก ซึ่งปัจจุบันมันก็จะมีศัพท์แบบศัพท์วัยรุ่นขึ้นมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก เป็นศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเรียกศัพท์บัญญัติใหม่นะคะ การใช้ศัพท์บัญญัติเช่น account นะแปลว่าการเข้าถึงแบบนี้นะคะภาษาไทยบัญญัติว่าอ๋อภาษาอังกฤษคำนี้นะเอาของเขามาเนี่ยคำนี้ให้หมายถึงคำว่า เข้าถึง background ก็ให้หมายถึงพื้นหลังเนี่ยมีภาษาไทยใช้นะ background ตัวเนี้ยบัญญัติเลยภาษาไทยบัญญัติเลยว่าแปลว่าพื้นหลังอย่างเงี้ยเราเรียกว่า ศัพท์บัญญัตินะคะ ทีนี้เด็กๆดูตารางเปรียบเทียบภาษาอังกฤษกับภาษาไทย นะคะ ภาษาอังกฤษบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปคำเมื่อเข้าประโยค นะคะแต่ภาษาไทยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปคำเมื่อเข้าประโยคนะคะ เมื่อเข้าประโยคแล้วไม่มี การเปลี่ยนแปลงภาษาอังกฤษมีการผันตามพจน์ตามกาลเวลาผันนะคะ verb adjective อดีตปัจจุบันอนาคตแต่ภาษาไทยไม่ต้อง นะคะภาษาไทยไม่ต้องผันอะไรทั้งสิ้นมาตรงรูปเลยนะภาษาอังกฤษไม่มีเสียงวรรณยุกต์จึงขึ้นเสียงสูงเมื่อเป็นประโยคคำถาม และลงเสียงต่ำเมื่อเป็นประโยคบอกเล่าถ้าถาม what ก็จะสูง what นะแต่ถ้าบอกเล่า นะคะ I love mango อย่างเงี้ยเป็นประโยคบอกเล่าก็จะเสียงต่ำลง แต่ถ้าเป็นคำถามก็จะเสียงสูง แต่ภาษาไทยมีรูปวรรณยุกต์ใช้นะลูกทำให้เราอ่านออกเสียงความหมายแตกต่างกัน เช่นกะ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 กาขาวขาวข้าวแม้เราไม่ต้องมาทำเสียงสูงเสียงต่ำเราทำเสียงโมโนโทนปกติ เสียงพื้นฐานราบรื่นไปได้เลย เพราะว่าคำเรามันมีความหมายในตัวของมันไปอยู่แล้วนะคะ ภาษาอังกฤษคำขยายหน้าคำขยายอยู่หน้าคำหลัก แต่ภาษาไทยนะคะคำขยายอยู่หลังคำหลัก หรือคำที่ถูกขยายนะคะคำขยายอยู่หน้า Big Mango สมมุติ Big Mango แปลว่ามะม่วงลูกใหญ่ใช่ไหมแต่ในภาษาไทยเราจะพูดเลยว่ามะม่วงผลใหญ่ไหมคะคำขยายก็คือคำว่าผลใหญ่อยู่หลังคำว่ามะม่วงเนี่ยนี่คือข้อแตกต่างระหว่างอังกฤษและภาษาไทย ภาษาอังกฤษสร้างคำหรือเพิ่มคำโดยการเติมคำหน้านะคะ prefix หรือท้ายคำ suffix เป็นยังไง ภาษาไทยสร้างคำโดยการนำคำทั้งสองมารวมกันเลย เช่นคำผสมคำคือนำคำมาติดกันได้เลยลูก แต่ภาษาอังกฤษต้องมีการเติมคำเข้าไปนะคะ ภาษาอังกฤษมีการลงน้ำหนักของพยางค์ทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนแปลงได้ เช่น present ออกเสียงได้สองอย่างนะคะแปลว่าปัจจุบันหรือแสดงให้เห็น แต่ภาษาไทยมีการลงน้ำหนักพยางค์หนักเบาความหมายไม่เปลี่ยนนะคะจะหนักจะเบาจะซ้ายจะขวาจะมากจะน้อยความหมายเดิมนะคะในส่วนของภาษาไทยนี่คือตารางเปรียบเทียบค่ะนะลูกนะ ทีนี้เด็กๆลองทำดูหนูทำได้สิลูกนะคะทำอย่างไรไม่ให้เด็กๆเนี่ยไปดูบทความจากนิตยสารหรือวารสารที่เด็กๆสนใจแล้วยกตัวอย่างว่าโอ๊ยข้อความนี้อ๋อมันมีคำยืมมาจากภาษาอังกฤษนะเธอ แล้วเด็กๆก็บอกด้วยว่าคำยืมที่หนูหามาน่ะมันมีความหมายของคำว่าอะไร แล้วเดี๋ยวเรามาร่วมกันเขียนดูว่าอธิบายความหมายของคำซิว่ามันมีความหมายถูกต้องหรือเปล่าเด็กๆหามาถูกต้องหรือเปล่านะลูกนะนี่คือการทบทวนเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ เด็กๆสนใจนิตยสารวารสารหรือจะเป็นนิยายนะคะหรือจะเป็นเรื่องสั้นอะไรต่างๆ ที่เด็กๆชอบที่เด็กอ่านเด็กๆลองดูซิอุ้ยข้อความตรงนี้มีคำยืมจากภาษาอังกฤษด้วยนะ เด็กๆก็ยกข้อความนั้นมาแล้วก็บอกว่าคำไหนที่เป็นคำยืมจากภาษาอังกฤษและมีความหมายว่าอย่างไร เท่านั้นเองไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เราสามารถใช้เทคโนโลยีที่มีเนี่ยสืบค้นได้เลย ใครอยู่ทางบ้านเด็กๆก็ search หาเลย แล้วก็เขียนลงสมุดให้มิดนะคะ คนที่อยู่ทางในเรียนที่โรงเรียนเนี่ยก็ทำในห้องเรียนได้เลย ไม่ใช่ปัญหานะคะ นี่คือการสรุปความรู้ของเราในวันนี้นะลูกนะ แล้วเจอกันในคาบเรียนหน้ากับการยืมภาษาอื่นเข้ามาอีกนอกจากภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า